สวัสดีค่ะ รุจิกาญจน์เครื่องรางหลวงพ่อเดิม วันนี้มีโอกาสมารีวิว มีดเล่มนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกลวยวัดโฆสิตารามนะคะ ด้ามงาฝักไม้ ขนาดความยาวเฉพาะใบห้านิ้ว ยาวรวมด้ามและฝักเก้านิ้วนะคะ สวยงามค่ะ ขนาดพกพา เล็กกระทัดรัด สวยเก่าเดิมๆนะคะ มาชมใบมีดข้างในกันนะคะ ใบมีดหลวงพ่อกลวย เล่มนี้ จะเป็นใบมีดสแตนเลสนะคะ ด้ามและฝักสวยเก่า ยังสมบูรณ์ค่ะ ขนาดพกพานะคะ ตอกอักขระชัดเจนนะคะ ด้านนี้ก็จะตอกลายหน้าเกี้ยวหรือนาคสมพงษ์สวยขนาดพกพา สนใจมีดหลวงพ่อกันวัดโฆสิตารามก็แอดไลน์มาหรือมาทักมาโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สอง หกหกสอง เก้า หกหกห้า รุจิกาญจน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ งาเก่านะคะแตก รอยแตก ยังแข็งแรงอยู่ค่ะ ยังแน่นอยู่ จานตรงกันก็แน่นนะคะ สนใจก็แอดไลน์มาพูดคุยกันได้ค่ะ หรือโทรมา ที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ไว้ด้วยนะคะ อักขระชัดเจนสวยงามค่ะ พกพาสะดวก สันมีดหนานะคะ กันแน่น สวยงามเข้มขลังไปด้วยอักขระ สนใจก็ทักมาพูดคุยหรือแอดไลน์มาคุย สอบถามกันได้นะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า สอง หก หก สอง เก้า หก หก ห้า รุจิการค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออำนาจ บารมีคุณครูบาอาจารย์ทุกๆพระองค์ ปกปักรักษาคุ้มภัย ให้ทุกท่านที่ผ่านเข้ามาชมรีวิวนี้เดินทางไปไหนใกล้ไกลแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเส้นทาง ประกอบการงานสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป รุจิการเครื่องราง มีดหลวงพ่อเดิมสวัสดีค่ะ